สวัสดีครับพบกับช่องชีวิตของคุณอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราก็จะไปอยู่กับ PUBG EP 1 และเรามากับน้องพอดเจ้าเดิมเจ้าเก่าน้องพอด
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
<laughs> แม่งพูดกอกไปเลยไปเลยดิ
ไปเลยพี่
จัดการ วันนี้เรามีแผนเหมือนเดิมไหมเรามีแผนไหม
เอาเป็นว่าคุยในเกมพี่
โอเค
จริงๆไม่มี
ตอนนี้ไม่มี
ใช่บอกแล้ว
โล่งๆอีกแล้ว ลงแบบโล่งๆ
โอ้ โล่งเลยพี่
ตามฉบับ Chicken Party ของพวกเรา
No, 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 no.
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอยู่ไหนสวนแม่งไอ้สัตว์กับส้มตี ไป แม่งไม่เหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะแม่งไปปีนยอดเสาเฮีย
เดี๋ยว
ไหนพอดอยู่ไหนพอดอยู่ไหน
นี่พี่เออ
อ้าวมึงง้างเหรอมึงง้างเหรอ มึงง้างเหรอ
มาเลยพี่มาเลยพี่ผมต่อย
เฮีย
เอาเลย
กูโยนกับส้มไอ้เหี้ย
มา
เฮ้ย
หลบพี่ผมต้องหลบแล้ว
เฮ้ย เฮียเล่นเหมือนเด็กเลย ไอ้เฮียเล่นเกมอย่าตึงใช่ไหมเนี่ยเล่นเกมอย่าตึงเพราะฝีมือเราก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
มันจริงอยู่แล้ว
อย่าซีเรียสนะฮะ เราเล่นเกมเพื่อคลายเครียดนะผม ว่างๆจากการทำงานก็มานั่งเล่นเกมกันได้นะฮะ สบายๆชิลๆผมเองเล่นเกมไม่เป็นผมยังชิลได้กับการเล่นเกมเลยใช่ไหมน้องพัด
ใช่พี่
<coughs> เดี๋ยวหาจุด landing ก่อน นี่คือมันกดติดตามกันไม่ได้เหรอเกมนี้
ไม่ได้พี่
โอเคงั้นพี่ลงจุดนี้นะ ไม่มีการนัดหมายวะ
เอาเลย
เฮียแม่งแผนไม่มีโล่งๆจริงๆด้วย <coughs> โอ้โห เสน่ห์ของ PUBG เอาจริง เอาจริงไม่กูโดดมาที่ไหนวะเนี่ย <coughs> ไอ้เฮียคนอย่างเยอะ อ้ายเลี้ยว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 หมุนหัวกลับก่อนหมุนหัวรถแล้วกู เชี่ยแม่งคนอย่างเยอะเลย <laughs> เฮียแม่งคนเยอะเกิน เดี๋ยว คนเยอะจัดเลยวะแถวนี้ เฮียเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้เก็บปืนช้ามากเอาจริง โอ้โห ไม่มีกระเป๋าอ่ะ มีแต่ชุดปฐมพยาบาลเหรอพอด
เอาอะไรได้พี่ผมมีปืนพกกระบอกเดียวอุ้ยโอ้โหข้างๆผมเต็มเลย
อุ้ย <coughs> บอกแล้ว
เฮ้ยนี่เจอปืนแล้ว
แม่งพี่ไม่มีไอ้นั่นหรอไม่มีกระเป๋าอ่ะ เวรกรรม
ผมมีแต่กระเป๋าหนึ่ง
เชี่ย โหดสัตว์ด้านบนคือคนเยอะจัดอ่ะพี่มาจากจุดนั้นเลยเว้ยเมื่อกี้ มาจากจุดคนเยอะ
เอ้ยนี่ปืนปืนพี่อันนี้ปืนพี่
พี่มีปืนแล้วเว้ย
มีปืนอยู่
ปืนสั้นปืนยาวเลย
โอเคพี่
อาวุธค่อนข้างครบมือแต่ไม่มีกระเป๋า อ๋อเจอกระเป๋าแล้ว เฮ้ยกระเป๋าสอง อ๋อนี่บอกไว้ก่อนนะนี่PUBGซื้อนะฮะ ซื้อมานานนม
ปัจจุบันก็ฟรีแล้ว
ปัจจุบันฟรีเฉยเฮียแม่งกูซื้อมา ซื้อก่อนไปเป็นทหารเนี่ยแหละ พอแม่งกูซื้อเสร็จฟรีเฉย แต่ก็โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ย วิ่งเข้าวงดีกว่าเฮีย ไม่ไหวแล้วอะกับเมืองนี้ เยอะเกิน อุ้ย หลุมอย่างลึก พอดก็วิ่งมาเหมือนกันนี่หว่า
ก็วิ่งตามกันมาเนี่ยพี่
เฮีย
กลัวอยู่ มันยิงกันฟาดๆเลย
เดี๋ยว
เนี่ยกระเป๋าพี่กระเป๋าหนึ่ง
ไม่พี่มีกระเป๋าสองแล้วพี่มีกระเป๋าสองแล้ว
โอเคพี่
พี่ได้แล้ว นี่มันคือแมปอะไรอ่ะน้องพอด
ไม่รู้พี่อันนี้ก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน
นี่หรอ
ก็น่าจะเหมือน PUBG Mobile อ่ะ แต่น่าจะกว้างกว่าเยอะเลย
PUBG Mobile พี่ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะพี่เพิ่งออกจากค่ายเนี่ย
อืม
โอ้ กดผิด
ผมกดผิดครับขอโทษครับ
<laughs> นู่นมีคน แชร์ในดิสบอกว่าเหงานู่น
ตุ้ม
เฮ้ย น้องพอดขึ้นรถเร็ว
เฮ้ย จริงครับขึ้นรถเลย
ฮะ
ไหนพี่ไหน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอัด
ผมหารถพี่ไม่เจอ
มารับผมมารับผม
แป๊บหนึ่งอัดเทปอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอด
อะไรอะไรอะไร
พี่ขับมาแล้ว
มาพี่
ผมรู้กู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอัดเทปอยู่
ไปเลยพี่
อืมโอเคไปเลยครับไปเลยครับ
โอ้โห
พี่ขับดีๆหน่อยครับ
เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้เดี๋ยว live stream ให้
โอเคโอเคครับโอเคครับผมอยากดูด้วยผมพูดตามคนนั้นแบดบอย
อ๋อ แป๊บนึงนะ
พี่เล่นอะไรอ่ะ GTA เหรอ
PUBG อัดกำลังอัดคลิปลง YouTube มันอยู่
อ๋อ
โทษทีได้
อ๋ออ๋อแล้วถ้าผมพูดแล้วมันจะไม่ลงไปเหรอเสียงอ่ะ
มันลงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะ นิดนึง อัดเทป
เอ้ยผม
นี่เราก็เล่นเล่นกันสดๆในดิสอย่างนี้แหละเอาจริง
เอ้ย
เอาน้องแบมมาแล้วเหรอเดี๋ยว มาอัดไอ คลิปไอ้นั้น Valorant
คุณพิงค์เขาก็มาเนี่ย <laughs> ผมชวนเขามา
อืม
ชวนเขามาฟังกลัวเขาเหงา
โอเค
เออ
อ๋อ โอเคโอเค
ถึงห้อง
นี่เดี๋ยวอัดเทปแป๊บนึง
เขาก็ทำ
อัดเทปก่อนพี่แป๊บ
โอเค
โอเค
ยัง จะอาจจะบอกนะจะ
โอเค
เรียกนะ
นี่แหละ
โอเค
ตีของเราก็ประมาณนี้แหละฮะท่านผู้ชม
เรียกเลย
ก็จะเข้ามาเรียกกันกลางคลิปกลางอะไรก็มีนะ <laughs> มีความเป็นมืออาชีพมันสุดๆ
อยู่แล้ว
ไม่ไงเราทำคลิปเราก็ไม่ได้เตรียมกัน
<laughs> เราก็เรียกว่าอัดคลิปสดไม่มีการเตรียมไม่มีการหายอยู่อะไรทั้งนั้น
เฮ้ย
เหมือนเมื่อตะกี้อะแม่งถามมีแผนในหัวไหมน้องพอด ไม่มี
เฮ้ย รถที่ไหนอะพี่
เออนั่นน่ะสิพี่สงสัยนานละ รถอะไรวะ
อ๋อเป็นรถไอ้นี่ทิ้งของพี่
รถทิ้งของเหรอ
อือฮึ
ชัวร์นะ
ที่เห็นใน YouTube ใช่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 แต่อย่าเข้าไปตัดหน้ารถมันเดี๋ยวตายพี่
นี่วะลองปะ
เอาก็ลองดิ
ไม่ลองอ่ะ
ผมไม่เชื่อพี่ลองดิ
ฮะมึงไม่เชื่อมึงก็ต้องพิสูจน์แหละพอดเออไม่
<laughs>
<laughs>
เชื่อแล้ว บอกกูทำไมอ่ะ
No, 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 no.
เออ ถูกปะถูกปะ
จริงอันนี้เห็นด้วย
เออ เห็นไหม
เออไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ดิไม่ใช่ไม่เชื่อคนอื่นพิสูจน์โอ
ถูก้ปะถูกปะ
จริงครับจริงครับ
ไป พอด วิ่งเข้าวงต่อน้อง อย่าอยู่นานอย่าอยู่นานเดี๋ยวบานปลายไอ้เหี้ย <laughs> เสียงปืนป้องปังป้องปังป้องปังไม่หยุดเลย พอด ตามมาเร็ว มอไซค์ไม่ต้องค่อยว่ากัน
เฮ้ย ทำไมวงมันมาใกล้ยังอ่ะพี่เฮ้ยเสียงคนขับรถพี่
จริงเหรอกูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังผม
ยิงก็เหรอ ไหนมันอยู่ไหน
ขวาเราพี่อันนั้นขวาเรา ซ้ายก็มีพี่ซ้ายเคาะอยู่
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่กล้าออกเลยอะมีแต่ตรงเคาะอะ
แป๊บนึงหาก่อน ไม่เจอใครเลยวะ อ๋อเสียงน้องพอสอ่ะ ไป
ใช่ใช่อันนี้ผม ไปพี่เข้าวงเข้าวง
ว่าเสียงใคร
อย่าไปตรงบูทแคมป์นะพี่เยอะ
บูทแคมป์เยอะ ได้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  น้องพอสเตือนมาพี่จะเชื่อแล้วกัน ไปบูทแคมป์กันไหม
เฮ้ย
เฮียเพิ่งพูดเมื่อกี้
โอ้โหร่างกายต้องการปะทะเหรอพี่
อื้อหือเกิดมาขนาดนี้อะน้อง <laughs> มึงเคยได้ยินไอ้นี้ป่ะคนจริงโพชิงเกีย กูตายกับคำ
คนจริงคนจริง
ใช่กูตายกับคำนี้มาเยอะละ
ตายกันสักครูเนี่ยแหละ
<laughs> ตายกับสคูโอสคูเยอะจริง ตอนแรกกู
จริงพี่
เล่นกับเด็กผู้หญิงคนนึงเว้ย บอกว่าเออเนี่ยสคูน่าจะคนไม่เยอะสคูน่าจะคนไม่เยอะไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไปทีเดียวด้วยความแบบมือใหม่อะนะเราไม่รู้เว้ยว่าตรงไหนคนเยอะไม่เยอะ อุ้ยอุ้ย
เสียงอ๋อ
เสียงเท้าเราเนี่ยนะ คือด้วยความที่เป็นมือใหม่เราไม่รู้ใช่ปะว่าตรงไหนคนเยอะไม่เยอะ ไอ้เหี้ยแม่งไปทีเดียวคนเยอะเฉย
แบบเมืองที่เขาแบบ เขาเรียกว่าไงอะพี่เมืองที่แบบมันขึ้นชื่อมันก็เยอะอะ
อืม
ของมันเยอะอะไรเงี้ย พี่ว่าข้างล่างมีคนปะ
เล็งอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ผมมาดูอะ
น่าจะไม่มีมั้ง
เหรอ
อ่า เล็งให้ดีนะ เผื่อแม่งแอบ
เผื่อมีพี่
เออ เฮ้ย เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงรถ เสียงรถคนด้วย
เฮ้ยผมก็ได้ยิน ซ้าย
ด้านบนด้านบน ครับ แน่แน่แน่ เฮ้ย
ใครเคาะอะ
มันเคาะกันเองแถวๆนี้ละเดี๋ยวเล็งก่อนอ๋อนู่นไงเมืองตรงนั้น เห็นละเห็นละ
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ไหน
จากไหนอะ ไม่เห็นเลยพี่ผมไม่เห็นเลย
เอาหาก่อนหาก่อน อุ้ย
เว้อโอ้โหพี่เวล123
โอ้โห
น่ากลัว
คนมันยิงอ่ะนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูคานหาก่อนกูคานหาก่อน โอ้ไอ้เหี้ยแม่งยิงกันยับเลยว่ะ ไอ้เหี้ย อู้
เดี๋ยวนะพี่
อู้
เฮ้ยมันเห็นด้วยพี่
ไอ เออไอ้เหี้ย
มันเอา
ไอ้เหี้ย จกตี้เอ้างั้นก็ปิดคลิปไปแค่นี้แหละ ไอ้ <laughs> เหี้ย
<laughs>
จบกันไอ้เหี้ยไม่ทันยิงใคร
ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
ท่านก็ฝากปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขำๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้า